ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันอาทิตย์ของสัปดาห์ที่ 11 เทศกาลธรรมดา บทอ่านที่ 1 เราก็เห็นว่าในช่วงที่อิสราเอลถูกเนรเทศไปบาบิโลน ประกาศกที่ชื่อว่าเอเสเคียลปลอบโยนพวกเขาด้วยถ้อยคำได้ให้ความหวังว่า พระเจ้าจะให้ที่พักพิงประชากรของพระองค์ เพราะพระองค์จะทำให้คำสัญญาของพระองค์เป็นจริง อาณาจักรของพระองค์จะไม่เหมือนอาณาจักรใดๆของโลก แต่จะคงอยู่ชั่วกาลปาวสาน ในบทอ่านที่สองนั้นนักบุญเปาโลตระหนักถึงความตายจะมาถึง แต่ท่านมั่นใจว่าจะเป็นในชีวิตหรือความตายท่านก็เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าอยู่แล้ว เราเองก็ควรจะดำรงชีวิตเช่นเดียวกับท่าน เพื่อให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า เราทุกคนจะต้องมาอยู่ต่อหน้าพระเจ้าเพื่อรับรางวัลหรือความชั่วที่กระทำ รับรางวัลหรือ ความชั่วที่เราได้กระทำในชีวิต ดังนั้นเราจึงเห็นว่าการเดินทางของเรานั้นมีทางออกสองทาง จะไปสวรรค์หรือไปนรก ถ้าเราตั้งใจที่จะไปสวรรค์จริงๆเราก็ต้องลงทุนลงแรง ก้าวในหนทางของพระเจ้า ในพระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้าตรัสเรื่องอาณาจักรของพระเจ้า ซึ่งพระองค์เวลาที่เปรียบใช้คำเปรียบเทียบเนี่ย มันมีทั้ง38ครั้งเนี่ย แต่คำเปรียบเทียบวันนี้พระองค์เล่าอุปมาเรื่องเมล็ดพืช และเรื่องเมล็ดซีนาปิส ที่โตขึ้น และรับการเก็บเกี่ยว เราเองไม่เข้าใจว่าทำไม ต้นไม้แต่ละต้นขึ้นโตขึ้นมาได้ พระวรสารพูดถึงการเติบโต เริ่มต้นเล็กๆและใหญ่ขึ้น เมื่อพระประสงค์ของพระองค์สำเร็จไปในแผ่นดิน เหมือนในสวรรค์ เมล็ดโตขึ้นเป็นต้นไม้อย่างน่าอัศจรรย์ มนุษย์ทำไม่ได้ แต่พระองค์ใส่พลังให้มันเพื่อต้นไม้แต่ละต้นนั้นเติบโต ตามชนิดของมัน พระอาณาจักรของพระองค์ ก็เติบโตขึ้นทั่วโลก เพราะพระเจ้าทำอัศจรรย์ ขณะนี้ก็มี ประมาณ170ประเทศ ที่บรรดามิชชันนารีได้เข้าไปเพื่อประกาศพระวรสาร และได้ตั้งพระศาสนาจักรไปแล้ว เมื่อวันสุดท้ายมาถึง ก็เป็นเวลาของการเก็บเกี่ยว คนดีก็ถูกรับเข้าสู่สวรรค์ ส่วนคนชั่วก็ถูกรับเข้าสู่นรก พี่น้องครับ ตอนนี้เรามีเวลา มีโอกาสที่จะเลือกไปสู่เป้าหมาย ถ้าต้องการไปอยู่กับพระเป็นเจ้าจริงๆ เราก็ต้องปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระองค์ ต้องอยู่ฝ่ายพระองค์ตั้งแต่ในโลกนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์